โอเค มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ทั้งเพื่อนๆที่ติดตามผมนะครับ มาจากข้างนอกเนาะ แล้วก็เพื่อนๆที่เป็นสมาชิกของบริษัท Balance Brand นะครับ ที่ทำธุรกิจร่วมกันอยู่ด้วยนะครับสำหรับในวิดีโอนี้เนาะ ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับทำ ภาพเคลื่อนไหวนะครับด้วย Photoshop เนาะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆนะครับเซฟมาเป็นแบบภาพเคลื่อนไหวแบบสั่นดุกดิกนะครับ แล้วก็เป็นแบบวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นภาพที่เอาไว้สำหรับลงโฆษณา Facebook Ad นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นไฟล์วิดีโอสั้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เซฟเป็นทั้งภาพเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม ก็คือตัวหนังสือกระพริบนั่นเอง ซึ่งต้นฉบับตัวนี้นะครับ เขาใช้โปรแกรมตัว KineMaster ทำเนาะทำผ่านมือถือนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ ผมก็เลยอชอบทำในคอมมากกว่านะครับ ผมก็เลยจะมาสอนเพื่อนๆทำด้วยโปรแกรม Photoshop ซี ซี นะครับ ซึ่ง ตัว Photoshop ซี ซี เนี่ยผมรู้สึกว่าผมชอบอใช้มันมากกว่าตัวเวอร์ชัน ซี เอส เนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนใช้โปรแกรม Adobe Photoshop ซี เอส อยู่นะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนมาใช้ ซี ซี เหมือนกับผมก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราดูเราก็ทำตามมันจะได้เหมือนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ซึ่ง เจ้าตัว ซี เอส เนี่ยบางทีครับมันก็อาจจะไม่เหมือนกับ ซี ซี เนาะ บางทีลูกเล่นมันอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ปุ่มมันอาจจะอยู่คนละที่อะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดว่าไหนๆก็จะติดตามผมแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากทำตามผมใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แนะนำให้ติดตั้งโปรแกรม Adobe Photoshop ซี ซี นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัวโปรแกรมเนาะ แล้วก็ลิงก์สอนอติดตั้งนะครับ ผมจะทิ้งไว้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอนี้แล้วกันเนาะ ก็ให้เพื่อนๆไปกดดูที่คำอธิบายเนาะ แล้วก็กดลิงก์นะครับ เข้าไปดูวิธีการติดตั้ง แล้วก็โหลดโปรแกรมอะไรได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้เสร็จสรรพเลยนะครับ ก็ อ่ะเดี๋ยวเรามา ดูตัวอย่างกันอีกสักรอบเนาะ เราก็จะทำกันประมาณนี้เนาะ ยับยั้งหอบหืดนะครับในสี่สัปดาห์เนาะ จะทำสไตล์ประมาณนี้ละกันนะครับเนาะ ทีนี้ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับ Photoshop ซี ซี ก็ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลือกรูปภาพเนาะที่เพื่อนๆอยากจะ อยากจะเอามาทำเป็นแอดโฆษณาของเพื่อนๆนะครับ ผมเองก็ จะเลือกภาพที่ผมมีอยู่แล้วแล้วกันนะครับ ก็อาจจะใช้เป็นแบบ ไอเดีย <laughs> เป็นตัวภาพพรีเซนเตอร์แล้วกันเนาะสวยๆนะครับ สวยเกินไปก็ไม่ดีนะครับ อ่ะรูปนี้แล้วกันนะครับ เบาๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เนาะโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับขนาดรูปภาพเนาะขนาดวิดีโอก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ใช้สัก หนึ่งพันสองร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อย พิกเซลแล้วกันเนาะนะครับทำการคีย์หน้าหน้าตามันมาเนาะแล้วก็ทำการเอารูปของเพื่อนๆนะครับทำการใช้เครื่องมือ move นะครับตรงนี้นะครับ เนาะ move ตรงนี้นะ move to ตรงนี้นะครับทำการลากรูปเพื่อนๆนะครับ เพื่อไปใส่ในกระดาษที่เรา สร้างมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ทำการปรับ ขนาดลงขนาดรูปอะไรครับ ให้มันแบบ พอดีเนาะก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ชอบประมาณไหนก็ปรับให้มันพอดีแล้วกันนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นนะครับ พอเพื่อนๆได้รูปที่เพื่อนๆจะใช้ทำตัวหนังสือกระพริบละนะครับ ก็ เราก็ทำการสร้างกรอบข้อความนิดนึงแล้วกันเนาะเพื่อที่แบบว่าตัวหนังสือของเราจะได้เด่นชัดขึ้นนะครับ วิธีการสร้างกรอบ ขอบข้อความนะครับ คือกรอบพื้นหลังข้อความเนาะก็ให้เพื่อนๆกดไฟล์ new นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนตรงนี้เป็นสักเท่าไหร่ดี สองร้อยแล้วกันเนาะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการเทสีนะครับ สีพื้นหลังก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่าเพื่อนๆอยากใช้สีอะไรเนาะ ก็กดนะครับ move นะครับ แล้วก็ย้ายไปที่งานของเราได้เลยนะครับ เนาะ นะครับ ทีนี้ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปว่านะครับ ในคลิปผมอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรละเอียดเนาะผมเน้น ทำตามให้ดูแล้วก็ให้สามารถทำตามกันได้แล้วกันนะครับทำให้ดูแล้วก็ทำตามกันได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ กรอบตรงนี้เนาะนะครับ ผมก็ ไม่ให้มันชัดมากแล้วกันลดลงมาหน่อยนะครับ ให้เหลือสักเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ Ctrl T นะครับ T Thailand เนาะปรับขนาดตามเพื่อนๆต้องการเลยนะครับ อยากได้ขนาดไหนนะครับ เนาะ เรียบร้อยก็กด Enter นะครับ กด Enter เนาะ นะครับผมจะเอาสักสองอันละกันนะครับ Copy มาได้เลย นะครับ เนาะโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาแทรกตัวหนังสือกันนะครับ วิธีการแทรกตัวหนังสือก็กดที่ตัวแท็กเนาะ ตัว text ตัวแท็กนี่แหละนะครับ ภาษาอังกฤษไม่แข็งนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ก็ทำการสร้างข้อความได้เลยนะครับ สีก็เลือกเอาเลยนะครับว่าเพื่อนๆชอบอันไหน นะครับ ผมก็เขียนว่าอะไรดีอะ อืม เขียนว่า balance x แล้วกันเนาะ balance x นะครับ ตัวหนังสือสีแดงเนาะก็ ย่อขยายเอานะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนเนาะก็จัดแต่งปรับแต่งเอาเองละกันเนาะผมก็ ขอทำแบบ ลวกๆ <laughs> ทำแบบให้ดูกันพอให้เห็นภาพพอทำตามกันได้เนาะ นะครับ โอเคไหมนะครับ balance x เนาะแล้วก็อีกอันนึงนะครับ ผมก็ ให้เป็น balance O ละกันนะครับ balance O นะครับ ตัวหนังสือสีเหลืองละกันนะครับ จะได้เห็นความแตกต่างชัดเจน เนาะ อีกอันเป็น Balance O นะครับผม ทีนี้นะครับ ก็พอเราสร้างรูปภาพเรียบร้อยเนาะเราอาจจะแต่งเติมอะไรให้ให้ให้เรียบร้อยก่อนละกันเนาะก่อนที่เราจะไปทำให้มันแบบกระพริบหรือว่าอ่าเป็นวิดีโอของเรานะครับ ทีนี้ พอเพื่อนๆนะครับ สมมติว่า เราแต่งภาพเรียบร้อยแล้วเนาะผมก็จะแต่งแค่ประมาณนี้แล้วกันไม่แต่งอะไรเยอะนะครับ เพื่อความไวของคลิปนะครับผมก็พอเราได้ภาพที่เราต้องการเราทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะนะครับ พอเราได้ภาพที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ลองดูว่าเราอยากให้ตัวหนังสือตรงไหนกระพริบเนาะอย่างของผมผมก็อาจจะอยากให้คำว่า Balance O เนี่ยมันกระพริบละกันเนาะแต่ Balance X อยากให้อยู่นิ่งๆแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้วิธีการทำให้มันเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อนๆจะเป็นจะต้องเปิดแพลตฟอร์มนะครับในการที่จะทำให้มันเคลื่อนไหวเนี่ยออกมาซะก่อนนะครับ โดยการเปิดตัว Timeline เนาะก็คือให้เพื่อนๆไปที่ Windows นะครับแล้วก็เลือกเป็น Timeline นะครับ เห็นไหมหลังจากนั้นนะครับไอ้ตัว Timeline มันก็จะขึ้นมาข้างล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้สามารถยืดหดได้นะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะครับ ก็ พอได้ตัวนี้ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยก็ให้เพื่อนเพื่อนๆนะครับทำการกดที่ Key Video Timeline ได้เลยนะครับ ก็สามารถกดได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับตัว layer นะครับของที่ที่เราทำไว้ครับมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ทั้งหมดเนาะทีนี้เมื่อกี้ผมบอกว่านะครับผมอยากให้ตัวคำว่า Balance O มันกระพริบเนาะแต่ว่า Balance X เนี่ยก็คืออยากให้ให้มันอยู่นิ่งๆของมันไปนะครับ แต่ Balance O เนี่ยอยากให้มันกระพริบนะครับ ทีนี้วิธีการทำให้มันกระพริบเนี่ยครับเพื่อนๆก็มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมอธิบายนิดนึงแล้วกัน ตรงนี้ครับมันจะเป็นตัวสเกลเนาะตัวสเกลของไทม์ไลน์ก็คือ มันจะบอกว่าตรงไหนคือวินาทีที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็น หนึ่ง วินาที สอง วินาที สาม วินาทีนะครับสาม วินาทีเนาะสี่ วินาทีแล้วก็ ห้า วินาทีสำหรับในคลิปนี้ผมขอทำแค่ ห้า วินาทีแล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันยาวกว่านี้นะครับ ก็ย่อสเกลตรงนี้ลงนะครับ แล้วก็สามารถยืดตรงนี้ออกไปได้เลยนะครับ วินาทีมันก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ เป็น เจ็ด วินาทีละเห็นไหมนะครับ อยากได้อีกก็เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ลดอยากลดลงก็ลดลงไปนะครับ ก็เวลาลดอยากให้ลดก็ลดทั้งหมดเนาะ เวลาเพิ่มอยากให้เพิ่มก็เพิ่มออกไปทั้งหมดนะครับ ทีนี้ อ่าผมก็ทำแค่ ห้า วินาทีละกันนะครับ ทีนี้วิธีการที่ผมอยากให้ตัว layer Balance O ครับมันกระพริบเนาะตัวข้อความ Balance O มันกระพริบเนี่ยผมก็มาดูกันว่าตัว Balance O มันอยู่ตรงไหนเห็นไหมมันก็จะบอกตามที่เราทำไว้อันนี้ก็คือ Balance O อันนี้ Balance X เห็นไหมอันนี้ก็คือตัวพื้นหลังนะครับอันบนเนาะอันนี้พื้นหลังอันล่างแล้วก็อันนี้ก็เป็น background ของเรานะครับ ทีนี้ อ่าถ้าเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆลองลองกด play ดูตรงนี้ก็ได้นะพอกด play ปุ๊บเห็นไหมมันก็จะเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมครับรูปภาพมันก็ยังยังคงอยู่นิ่งเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้เซตว่าอยากให้ตัวข้อความของเราอะไรอย่างเงี้ยครับมันหายไปตรงไหนนะครับวิธีการทำให้มันกระพริบเนาะก็ Balance O กระพริบถูกไหมก็ทำการย่นตัว Balance O ครับเข้าไปเนาะ ผมอาจจะให้มันกระพริบประมาณ สอง วินาทีกระพริบหนึ่งครั้งแล้วกันเนาะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งช่องนะครับไม่ใช่สองวิดิสองช่องเนาะกระพริบหนึ่งครั้งแล้วก็โผล่มานะครับทีนี้ผมย่น Balance O ไปแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบเนี้ยนะครับเพื่อนๆลองลองกดเล่นดูนะถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บมันจะหายไปเลยเห็นไหมเพราะว่าตรงเนี้ย Balance O มันไม่มีนะครับแต่อื่นมันมีถูกไหมถ้าเราอยากให้ Balance O กระพริบอะครับเราก็จะไปจะต้องคัดลอกตัว Balance O เนี่ยเพิ่มมาเนาะวิธีการคัดลอกก็ง่ายๆครับก็กดตรงนี้นะครับแล้วก็ มาคัดลอกตรงนี้ได้เลย กดค้างนะครับ แล้วก็ลากมาใส่เนาะ เราก็จะได้ตัว Balance O Copy มาแล้วถูกไหมเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับก่อนอื่นเลยเพื่อนๆก็ทำการลากตรงนี้ครับ ลากตรงนี้มาไว้ใน ในแท็กเดียวกันกับกับตัวตัว Balance O อันแรกเนาะ แล้วก็ทำการเลื่อนมันไปสักหนึ่งช่องนะครับ ผมอยากให้มันเลื่อนสักสองช่องนะครับ หายไปหนึ่งช่องแล้วก็โผล่มาสองช่องแล้วกัน คนเขาจะได้อ่านทันนะครับ ทีนี้ก็แน่นอนครับเพื่อนๆก็ทำการ Copy ไปต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ขยับเนาะทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ Copy นะครับ แล้วก็ลากขยับเนาะ เดี๋ยวนี้ถ้าเกินไปก็ย่นเข้ามานะครับ ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าเพื่อนๆอยากได้แบบแบบไหนนะครับผมเนาะก็พยายามจัดของตัวเองให้มันพอดีแล้วกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมากด play ดูดีกว่านะครับ ว่ามันจะกระพริบไหมนะครับอ่ากระพริบแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูที่นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะกระพริบนะครับผมให้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพอใจแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือก็สามารถกดเซฟอะไรได้ปกตินะครับ แต่ว่าวิธีการเซฟก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ทีนี้สำหรับของผมนะครับ ผมจะเพิ่มลูกเล่นให้มันนิดนึงนะครับ โดยการเพิ่มเป็นตัว audio track นะครับ ก็คือทำให้ตรงนี้มันมีเสียงเดี๋ยวก่อนอื่นที่ที่ผมจะเพิ่มเดี๋ยวผมพาเซฟเป็นไฟล์ภาพเคลื่อนไหวธรรมดาก่อนละกันนะครับ สับสนเลยวันนี้นะครับ <laughs> พูดข้ามไปหมดเลยนะครับ แต่ก็ทำตามกันได้เนาะนะครับ ก็ก่อนที่เราจะจะทำเป็นวิดีโอเนาะเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเซฟเป็นภาพเคลื่อนไหวก่อนละกันครับ วิธีการเซฟเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกด Ctrl นะครับ Alternate Shift แล้วก็ S นะครับ มันจะเป็นการ save for web ขึ้นมาแบบนี้นะครับ Ctrl Alternate นะครับ Shift แล้วก็ S นะครับผมเนาะแล้วก็สังเกตไฟล์ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็น GIF ละกันนะครับ แล้วก็แล้วก็ทำการกดอ่า save ได้เลยนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับพอเรากดเซฟเรียบร้อยนะครับ ก็เพื่อนๆก็เลือกว่าเพื่อนๆจะเก็บไปไหนครับสำหรับผมผมขอเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปละกันนะครับ กดเซฟได้เลยครับอ่ารอโหลดแป๊บหนึ่งเนาะทีนี้เราไปดูซิว่าภาพที่เราทำมานะครับ มันเคลื่อนไหวไหมนะครับ เปิดเดี๋ยวมาคลิกดูได้เลยนะครับอ่านะครับกระพริบแล้วนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ภาพเนาะเป็นไฟล์ GIF นะครับ ผมเป็นไฟล์ภาพเคลื่อนไหวนะครับลองดูอีกทีซินะครับอ่านะครับ เรียบร้อยนะอันนี้กรณีทำเป็นแบบภาพเคลื่อนไหวเนาะเอาไปใส่ในเว็บก็ได้นะครับ เอามายิง ad Facebook ก็ได้นะครับ ทีนี้อ่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับทำเป็นวิดีโอแล้วกันเนาะเพื่อให้ได้แบบตัวอย่างต้นฉบับนะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือผมจะเพิ่มลูกเล่นให้มันโดยการใช้อ่า audio track นะครับ ก็คือใช้เสียงตัวนี้ ซี เอส ทำไม่ได้นะน่าจะทำไม่ได้นะครับ แล้วก็หน้าตาตรงนี้มันอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ผมชอบ ซี ซี ตรงที่ว่ามันใส่ audio track ได้นี่แหละนะครับ ก็คือใส่เสียงได้นะครับ วิธีการใส่เสียงก็กดที่ตรงนี้เลยนะครับ รูปตัวโน้ตตรงนี้นะครับ แล้วก็ add audio นะครับ เนาะ ผมก็หาเสียงของผมมานะครับ ผมก็อยากใส่อันไหนก็ใส่ใส่ไปนะครับ <laughs> ผมใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ ทีนี้เวลาที่เรา add เสียงมาแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าเสียงเราเรามันยาวเนาะ เป็นนาทีสองนาทีอะไรอย่างเงี้ย แน่นอนว่ามันก็แน่นอนว่าตัวตัวสเกลของมันนะครับ ก็จะยาวไปอยู่ละเหมือนเดิมนะครับ ในเมื่อมันยาวเกินใช่ไหม ผมก็จะทำการ ย่นมันเข้ามานะครับ ให้มันเท่ากับอันอื่นนะครับ แค่นี้เองนะครับ มันก็จะเท่ากันละนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลอง มากดเล่นดูนะครับ อ่าเห็นไหมดูมีแบบ ลูกเล่นมีอะไรมากขึ้นนะครับ ดูอีกทีครับ อ่าเนาะทีนี้ก็สมมติว่าเราทำเรียบร้อยหมด แล้วละกันเนาะเราทำเรียบร้อยหมดละนะครับ ทุกอย่างเราพร้อมที่จะ render มันเป็นวิดีโอละนะครับสำหรับวิธีการ render หรือว่า save ให้มันเป็นวิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำตามผมได้เลย ก็คือกดไปที่ไฟล์ นะครับ ไปที่ ไฟล์แล้วก็ไปที่ Export นะครับ แล้วก็ กดที่คำว่า render video นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ตั้งชื่อไฟล์เนาะสีเรียกว่าเพื่อนๆจะเก็บไว้ที่ไหน ผมขอเก็บไว้ที่ desktop ละกัน นะครับ แล้วก็ทำการดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องเป็นคำว่า Adobe Media นะครับ อ่า อะไรเนี่ย encode นะครับ encoder เห็นไหม encoder <laughs> นะครับ ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงนะครับ เนาะ ก็นี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดตรงนี้ตั้งอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ผมไม่ไม่ตั้งละกันนะครับ ขอแค่ขนาดมันเป็น หนึ่งพันสองร้อยคูณหนึ่งพันสองร้อย แค่นี้นะครับ ตรงนี้เป็น high quality นะครับ ก็โอเคละนะครับ ผมก็จะทำการกด render เลยละกันนะครับ ตรงนี้นะครับ render มันก็จะขึ้นมาเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับของใครช้าไวมันก็ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนเนาะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่เรา render เมื่อกี้เป็นวิดีโอแล้วหรือยังนะครับ อ่ะอยู่ตรงนี้ นะครับ เอ็ม พี โฟร์ เนาะ อันนี้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ อันนี้เป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ เป็นไฟล์วิดีโอที่เราทำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าได้ไหมนะครับ อ่านะครับ เรียบร้อยนะครับ ดูอีกทีนะครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะเก็บไฟล์ไว้แก้ไขก็กดไฟล์เซฟได้ปกติเลยนะครับ เซฟเป็น Photoshop ภายนอก แต่ว่าถ้าใครเรียบร้อยแล้วก็แค่นี้เองนะครับ ก็สามารถทำภาพอื่นได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับ Channel ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงทำตามกันได้เนาะนะครับ ขอบคุณครับ